คุณผู้ฟังครับ หากวันหนึ่งคุณสูญเสียทุกอย่างไป ทั้งเงินทอง ชื่อเสียง และอำนาจ คุณคิดว่าสิ่งแรกที่คุณจะทำคืออะไรครับ คุณจะร้องไห้เสียใจ หรือคุณจะตะโกนออกมาด้วยความดีใจอย่างสุดเสียง ในอดีตกาลมีพระราชาองค์หนึ่ง พระนามว่าภัททิยะ ท่านเป็นกษัตริย์ที่ปกครองแคว้นศากยะ มีอำนาจล้นฟ้า มีทหารล้อมหน้าล้อมหลัง และมีทรัพย์สมบัติมหาศาล แต่ทว่าพระราชาองค์นี้กลับไม่เคยนอนหลับสนิทเลยสักคืนเดียว ท่านต้องมีทหารยามเฝ้าอยู่หน้าห้องบรรทม ต้องมีคนคอยชิมอาหาร เพราะกลัวถูกวางยา ต้องคอยระแวงว่าใครจะมาเลื่อยขาเก้าอี้บัลลังก์ของท่าน จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านตัดสินใจสละราชสมบัติทิ้งทุกอย่าง แล้วเดินเข้าป่าเพื่อบวชตามพระพุทธเจ้า แต่สิ่งที่น่าประหลาดก็เกิดขึ้น หลังจากบวชได้ไม่นาน ภิกษุรูปนี้มักจะชอบไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้คนเดียวในป่าลึก แล้วตะโกนออกมาเสียงดังลั่นป่าว่า สุขหนอ สุขหนอ หรือ โอ้ ความสุขเหลือเกิน ความสุขเหลือเกิน เพื่อนพระภิกษุที่ได้ยินต่างพากันสงสัยและซุบซิบกันว่า ท่านภัททิยะคงจะบ้าไปแล้วแน่ๆ หรือไม่ก็ท่านคงกำลังรำลึกถึงความสุขในคฤหาสน์หรูตอนเป็นพระราชาอยู่แน่ๆ ปริศนานี้ร้อนไปถึงพระพุทธเจ้า พระองค์จึงเรียกท่านภัททิยะมาสอบถามต่อหน้าทุกคน ภัททิยะ เหตุใดเธอจึงไปนั่งตะโกนว่าสุขหนอสุขหนอในป่าคนเดียวเช่นนั้น เธอกำลังคิดถึงความสุขในวังอยู่หรือ พระพุทธองค์ตรัสถาม ท่านภัททิยะยิ้มด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบที่สุด แล้วทูลตอบว่า หามิได้พระเจ้าข้า เมื่อก่อนตอนหม่อมฉันเป็นราชา หม่อมฉันต้องอยู่หลังกำแพงที่สูงชัน มีทหารอาวุธครบมืออยู่รอบตัว ทั้งในพระราชวังและนอกเมือง แต่ใจของหม่อมฉันกลับสั่นสะท้านด้วยความกลัวอยู่ตลอดเวลา หม่อมฉันสะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลมพัด เพราะนึกว่าเป็นเสียงดาบของศัตรู แต่บัดนี้หม่อมฉันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าเปลี่ยวเพียงลำพัง ไม่มีการอารักขา ไม่มีกำแพง ไม่มีแม้แต่เศษเงินติดตัว แต่ใจของหม่อมฉันกลับสงบนิ่งและมั่นคงดั่งภูเขา หม่อมฉันไม่ต้องระแวงใคร ไม่ต้องกลัวใครจะมาแย่งชิงอะไรไป เพราะหม่อมฉันไม่มีอะไรเหลือให้ใครแย่งอีกแล้ว ความสุขที่หม่อมฉันตะโกนออกมา คือความสุขของนกที่หลุดออกจากกรง ความสุขของคนที่วางของหนักที่แบกมา